สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอประเด็นที่มีวัยรุ่นจีน ฮิตแฟชั่นชุดนักเรียนไทย ที่แห่ใส่ตามกระแสภาพยนตร์และซีรีส์ไทย ที่โด่งดังในดินแดนมังกร ทำให้เครื่องแบบชุดนักเรียนไทยกลายเป็นแฟชั่นมาแรงในจีน ซึ่งในตอนนี้ทั้งละคร ภาพยนตร์ และซีรีส์ของไทยกำลังได้รับความนิยมในประเทศจีนเป็นอย่างมาก รวมไปถึงแฟชั่นการแต่งกายของตัวละครที่แสดงในผลงานเรื่องนั้นๆด้วย ซึ่งในตอนนี้ประเทศจีนเรียกได้ว่ากำลังคลั่งไคล้ชุดนักเรียนไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสาววัยรุ่นต่างแห่ไปซื้อกันมาใส่เลียนแบบนักแสดง อย่างในภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ที่เข้าฉายในจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ก็ยังคงเป็นกระแส fever อยู่ นำแสดงโดยมาริโอ เมาเลอร์ ในบท พี่โชน และใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ในบทน้องน้ำ โดยเรื่องนี้จะมีการใส่ชุดนักเรียนกันเกือบทั้งเรื่อง โดยชุดนั้นจะมีการปักอักษรย่อโรงเรียน ดอนอ สาววัยรุ่นจีนต่างก็แห่ไปซื้อชุดปักเสื้อแบบเดียวกันเหมือนนักแสดงเป๊ะ รวมถึงตัวเลขไทยที่ปักอยู่บริเวณหน้าอกด้วย ล่าสุดซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ที่ฉายผ่านทาง Netflix โดยเฉพาะตัวละครเอกของเรื่องอย่างแนนโนะที่มีภาพคุ้นตาในชุดเครื่องแบบนักเรียนหญิงไทย ทำให้ปรากฏการณ์แนนโนะไม่ได้ดังแค่ในไทยเท่านั้น แต่ยังดังไปไกลถึงประเทศจีน บรรดาเหล่าบล็อกเกอร์และบรรดาชาวเน็ตจีน เริ่มแต่งกายหาซื้อชุดใส่ตามตัวละครแนนโนะไปจนถึงการแต่งหน้าเลียนแบบตัวละคร ลงช่องทางโซเชียลต่างๆ ทั้งนี้ชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ต่างก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ชุดนักเรียนไทยนั้นน่ารักมาก และพากันติดแฮชแท็กภาษาจีนที่แปลเป็นไทยว่า เสื้อผ้าไทย เพื่อพูดถึงชุดนักเรียนไปจนถึงชุดแบบอื่นๆของไทย สำหรับราคาขายของชุดนักเรียนไทยในประเทศจีนนั้น ราคาจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ หยวน หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยสี่สิบ บาท คราวนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนไทยกันบ้างนะคะ ว่าคนไทยแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ซึ่งนำมาจากเว็บพันทิปและ Twitter ค่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกมาจากเว็บพันทิปค่ะ เพิ่งเอาไปฉายในจีนเหรอคะ หรือยังไง มีคนตอบกลับว่า ฉายมานานหลายปีแล้วค่ะ จีนก็เพิ่งรีเมคเป็นซีรีส์เวอร์ชันจีนไป แต่ในช่วงนี้ชุดนักเรียนมาฮิต เพราะกระแสซีรีส์เด็กใหม่ภาคสองด้วย แต่ชุดที่ฮิตใส่กันก็คือชุดนักเรียนหญิงปักดอนอ หนึ่งเก้าห้าแปดสาม แบบที่ใบเฟิร์นใส่ในเรื่องสิ่งเล็กๆนั่นแหละค่ะ ของมันต้องมี คอมเมนต์ต่อมา อ๋อ ที่ได้ยินแนนโนะแนนโนะมาโดยตลอดคิดว่าอะไร ที่แท้ก็จากเรื่องนี้เอง ซีซั่นหนึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมคะ แล้วซีซั่นสองนี่คือทาง Netflix เท่านั้นใช่ไหมคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจบเป็นตอนๆใช่ไหมคะ แบบมีจุดพีคให้แต่ละตอน แต่มีแนนโนะเป็นตัวละครหลักทุกตอน แบบนั้นปะ คือไม่เคยดูเลย สนุกไหม จะตามดูย้อนหลังซีซั่นหนึ่งก่อนนะคะ มีคนตอบกลับว่า ตามนั้นเลยค่ะ ซีซั่นหนึ่ง ช่วงแรกสนุกมาก แต่ช่วงหลังบทบ้งเยอะ ตอนฉายกระแสก็แผ่วลงด้วย พอดูแก้เบื่อได้ค่ะ ซีรีส์ไทยไม่ค่อยมีแนวนี้ให้ดูนัก ซีซั่นสอง เราเพิ่งดูไปตอนเดียว สนุกดีค่ะ มีใน Netflix ทั้งสองซีซั่นเลย คอมเมนต์ต่อมา น่ารักดี ติ่งไทยซะงั้น เคยไปไต้หวัน พอบอกมาจากไทย มารุมล้อมเลย เขาชอบรักแห่งสยามกัน คอมเมนต์ต่อมา เคยเจอใบเฟิร์นที่งานอีเวนต์แห่งหนึ่ง ช่วงก่อนโควิด แถวนั้นมีนักท่องเที่ยวจีนพอสมควร คนจีนที่เดินผ่านไปมาคือรู้จักนางกันนะ ที่งานเขาจะมีกิจกรรมให้เล่น ให้ซื้อของ ถ้าจับชื่อผู้โชคดีมาว่าเป็นใครจะได้ถ่ายรูปกับใบเฟิร์น ก็จับชื่อในกล่องขึ้นมาหลายคน ครึ่งหนึ่งเป็นคนไทย อีกครึ่งหนึ่งเป็นคนจีนเลยทีเดียว ดีที่ห้างมีล่ามเตรียมไว้ ไม่งั้นวุ่นแน่ๆ อ่านชื่อจีนที่จับขึ้นมากันไม่ออก มีหลายคนด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า มีทั้งวัยรุ่นและรุ่นลุงเลย น่ารักดี คนจีนบางคนก็เหมือนจะเป็นแฟนคลับตั้งใจมารอเจอเลย คอมเมนต์ต่อมา น่ารักขนาดนี้ แต่ทำไมเด็กไทยไม่อยากใส่ไปเรียน มีคนมาตอบกลับว่า ก็เด็กไทยตัดผมติ่งหู ผมสั้นเกรียน หน้าซีดๆ ใส่แล้วมันจะไปเหมือนในรูปที่เซ็ตแป้ง เซ็ตผมมาขนาดนั้นได้ไง รูปนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ตรงที่ ในวัยนี้ควรแต่งหน้า ทำผม ย้อมผมไปตามวัยบ้าง วัยนี้แต่งหน้าแล้วน่ารักสุดๆ พวกครูแก่ๆมาเห็นไม่รู้จะคิดได้ไหม มีคนตอบกลับว่า เห็นต่างครับ วัยนี้ไม่แต่งหน้าสวยสุดแล้วครับ ผู้หญิงผมยาวก็ไว้ได้นี่ เพื่อนผมมัดผมก็น่ารักดี มีคนมาตอบกลับว่า เห็นต่าง ใช่ว่าทุกคนจะหน้าตาใสๆ การแต่งหน้าบ้างอะไรบ้าง เอาแต่พองาม กำลังดี เสริมความมั่นใจในการเรียนอีกด้วย เพราะงั้นการโนเครื่องสำอางเลย คิดว่าเป็นสิ่งที่ควรยกเลิกได้แล้ว เพราะวัยม.ปลายแล้ว ถือว่ารู้ควรแล้วว่าอะไรดีไม่ดี แล้วใครๆก็อยากสวยหล่อทั้งนั้น เพื่อเสริมบุคลิกภาพของตนเอง การบอกไม่ควรใช้เครื่องสำอางเลย เป็นการคิดแทนคนอื่นมากเกินไป เพราะบางคนสิวเกร่อ หน้าคล้ำ มัน เสียความมั่นใจสุดๆ อย่างที่บอกใช่ว่าทุกคนจะหน้าสดแล้วดีเสมอไป เห็นใจคนหน้าตาธรรมดาแต่อยากดูดีด้วย คอมเมนต์ต่อมา เห็นวัยรุ่นจีนใส่ชุดนักเรียนน่ารักสดใส แต่งหน้านิดหน่อย ปล่อยผมยาว ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไร อยากให้พบกันครึ่งทาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทรงผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลการเรียน ไว้ยาวได้ แต่มัดให้เรียบร้อย ทำสีไม่ฉูดฉาด โทนน้ำตาล แต่งหน้านิดหน่อย ต้องเข้าใจว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ทากันแดด ถ้าโดนแดดมาก หน้าก็มันเยิ้ม เหนอะหนะไม่สบายหน้า ก็อยากทาแป้งที่ควบคุมมัน เติมลิปให้ปากพอมีสีสัน เวลาครูเข้าสอน เด็กๆหน้าตาสดชื่น บรรยากาศในห้องก็ดี ผมว่าก็น่าจะดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมา นักเรียนไทยจงภาคภูมิใจ ไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียน ประหยัดคุ้มค่า สวมใส่สบาย ดูดี สมวัย เท่าเทียมที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ก็เหมือนที่เด็กไทยฮิตแต่งยูนิฟอร์มนักเรียนญี่ปุ่นเมื่อก่อน คอมเมนต์ต่อมา คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า คอมเมนต์ต่อมา ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ชุด ปัญหามันอยู่ที่กฎเพิ่มเติมที่มีจุดประสงค์ คือทำยังไงก็ได้ ให้คนใส่ไร้นัยยะทางเพศ บริสุทธิ์ผุดผ่อง น่ารัก ทั้งทรงผม กระเป๋า รองเท้า อย่างในรูป ถ้าเป็นเด็กไทย คือถูกกล้อนผม โดนริบเครื่องประดับ ถูกด่าว่าจะมาหาผัวเหรอ แน่นอน คอมเมนต์ต่อมา อยากรู้ว่าถ้าผู้หญิงตัดผมทรงห้ามซอยเท่าติ่งหู ผู้ชายตัดผมทรงเกรียนจะยังน่ารักอยู่ไหม และคนทางนั้นจะยังอยากใส่อยู่ไหม ถ้าต้องตัดผมแบบนั้นด้วย คอมเมนต์ต่อมา กระแสที่จีนน่าจะมาจากแนนโนะมากกว่านะครับ เพราะตอนนี้พูดถึงกันมาก มีคนมาตอบกลับว่า จริงๆ กระแสชุดนักเรียนไทยในจีนมีมานานสักพักแล้วนะครับ เห็นมานานแล้ว เหมือนค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมา เคยได้ยินผู้ใหญ่แซะว่า ส่วนใหญ่เด็กไทยโวยวายไม่อยากใส่ยูนิฟอร์ม โทษนะ พอเห็นรูปแล้วน่าจะแยกแยะได้ว่าอันนี้ถ่ายแฟชั่น ถ้าใส่จริงก็โดนครูทำโทษ ผิดระเบียบหลายอย่าง มันไม่เหมือนกัน ไม่ต้องมาใช้คำว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าหรอก แต่งจริงกับแต่งเป็นแฟชั่น เป็นคอสเพลย์ มันไม่เหมือนกัน คราวนี้เรามาลองดูข้อความที่ทวีตใน Twitter กันบ้างค่ะ ทวีตแรก เอาจริงที่คนจีนใส่ชุดนักเรียนไทยแล้วดูน่ารักเพราะเขาไม่มีข้อจำกัดอะ อย่างผมจะทำทรงไหนก็ได้ ใส่กระโปรงสั้นแค่ไหนก็ได้ แต่งหน้ายังไงก็ได้ เนี่ย แค่นี้ก็ดูดีจนอยากแต่งไปโรงเรียนทุกวันแล้ว แต่ก็อย่างว่าแหละ ที่ไทยยังมีแต่คนรุ่นเก่าบริหารอยู่ ก็ย่ำอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะ สู้ๆ ทวิตต่อมา ที่จีนคือมีชุดนักเรียนนะ แต่เป็นชุดนักเรียนแบบแนวชุดพละ และไม่ต้องระเบียบจ๋า ใส่ไงก็ใส่ แค่เป็นชุดพละ แต่มหาลัยคือไพรเวท แสนเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ไปเรียนที่โรงพยาบาลยังใส่ชุดไรก็ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า คนไทยเสพติดเรื่องเครื่องแบบจริงๆ ทวิตต่อมา คนจีนชอบหนังสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักมาก เลยเอาชุดนักเรียนมาขายและใส่ แฟชั่นที่เทาเปาเลยมีขาย ราคาถูกด้วย ปักมาให้ด้วย ถ้าที่ไทย แพง แถมต้องไปปักเพิ่มอีก อีกอย่างคือทรงกระโปรง แฟชั่นกว่าของเรา ทวิตต่อมา น้องๆนี่ถ้าเจอแบบลาว เวียดนาม พม่าคงไปไม่เป็น ที่ต้องใส่ชุดประจำชาติไปเรียน แต่ดูดีมีเสน่ห์ มีมนต์ขลังนะ ทวิตต่อมา ชอบรูปที่คนจีนใส่ชุดนักเรียนไทยถ่ายรูปในไทยมากเลยอะ มูดมันดีมากเลย มาที่ทวิตสุดท้ายค่ะ โอ้โอ ชุดนักเรียนไทยกำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นจีนเหรอ เห็นเขาว่าเป็นเพราะซีรีส์ หนัง ละครไทย โกอินเตอร์ไปดังที่นู่น รูปน่ารักดีค่ะ ดีต่อใจมากเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับประเด็นที่วัยรุ่นจีนฮิตแฟชั่นชุดนักเรียนไทย ที่แห่ใส่ตามกระแสภาพยนตร์และซีรีส์ไทย ที่กำลังดังอยู่ในจีนในขณะนี้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ